ใครมีความสุขผมขอดูไฟฉายคนละหนึ่งดวงได้หรือเปล่า นานๆได้มาทีขอไฟคนละหนึ่งดวงขอไฟคนละหนึ่งดวง วันนี้ใครเปิดไฟขอให้ได้คู่กลับบ้านทุกคนนะครับผม แล้ววันนี้ใครเปิดไฟขอให้ได้โบนัสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ้าว เปิดไฟฉายและชูขึ้นมาสูงสูง อ้าวโบกพร้อมกัน ซ้าย ขวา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  ขออนุญาต sound check หน่อย ขอเสียงคนรักฟลินสโตนดังๆหน่อย เอาหรือยัง ชูมือขึ้น ไอ้สุดไอ้สุดเอาเอง จะปีใหม่แล้ว อะไรแย่ๆทิ้งไว้เก็บแต่สิ่งดีๆกลับไปนะวันนี้ ขออนุญาต sound check หน่อยแล้วกัน ถ้าผมพูดใช้ให้ทุกคนพูดโยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ รวยรวยรวยกันทุกคนนะผมวันนี้
วันนี้ทุกคนที่ได้นำ